ทีมจังหวัดสกลนครนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเครื่องชั่งต้องได้มาตรฐานเที่ยงตรงค่ะพร้อมปิดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนขณะที่บรรยากาศการจับจ่ายที่ตลาดสดเทศบาลนครสกลนครค่ะเริ่มคึกคักนะคะรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนครสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดเขต 2 ถึงเขต 3 สกลนครค่ะสำนักงานคลังจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยเทศบาลนครสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ตรวจติดตามการใช้จ่ายตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลณตลาดสดเทศบาลนครสกลนครค่ะอำเภอเมืองสกลนครโดยพบว่าการจับจ่ายใช้สอยนะคะถือว่าตอนนี้เริ่มคึกคักค่ะประชาชนเนี่ยก็ได้นำเงินมาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันก็สร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าค่ะรวมถึงเกษตรกรนะคะที่เป็นสินค้าต้นทางของสินค้าค่ะ
และจากการตรวจสอบนะครับพบว่าเครื่องชั่งมีความถูกต้องผ่านมาตรฐานกระทรวงพาณิชย์ ในส่วนของสินค้าก็มีการติดป้ายราคากำกับไว้นะครับโดยทางผู้ค้าทุกรายเนี่ยได้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ในการตรวจเป็นอย่างดีและหลังตรวจสอบเจ้าหน้าที่จะติดสติกเกอร์รับรองมาตรฐานที่เครื่องชั่ง อย่างไรก็ตามนะครับผู้ค้าจะต้องนำเครื่องชั่งตั้งไว้ในที่ที่ผู้ซื้อสินค้าสามารถมองเห็นขนาดชั่งน้ำหนักได้อย่างชัดเจนหากพบว่ามีเจตนาฉ้อโกงหรือมีการปรับเครื่องชั่งเพื่อเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับจะถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะยิ่งตอนนี้รับเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็จะนำไปจับจ่ายซื้อขายซื้อของหรือว่าซื้อเครื่องอุปโภคสินค้าในตลาดกัน
ครับ ใช่อย่างของเรานี้ก็รอลุ้นอยู่เพราะของเราเป็นกลุ่มที่2ถัดจากกลุ่มเขาเรียกผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มเปราะบางครับผม
ค่ะ ค่ะ